เปิดตัวงานคู่ในรอบ 8 ปีของเจมส์จิเบลล่าให้สมใจกันจุกๆแล้ว ละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงยังรวมตัวจี๊ดมา fitting จัดเต็ม หนุ่มไอซ์ภาณุวัฒน์นุ่งโจงสวมเสื้อราชปะแตนสีเข้มในบทพระสมิง ขุนนางผู้เที่ยงธรรม ตรงข้ามกับขุนเม่นบอลกัมมัญขุนนางฉลาดแกมโกง สาวแพรพิชาภามาในบทผิง สาวลึกลับสายบู๊ แพท ณปภาทรงรวย สวมสร้อยคอกำไลทองเป็นผกา นางเอกละครเร่คนสำคัญที่จะช่วยเจ้าคุณพี่เจมส์จิ เห็นนักแสดงแล้วเตรียมนับถอยหลังเปิดกล้องรับความฮากันได้เลยค่ะ
รับบทเป็นคุณเม่นครับ คือเป็นคู่ปรับกับคุณเจมส์จิ เรื่องนี้จะเป็นการปะทะแบบใช้กลยุทธ์และเราจะมีความฉลาดขึ้น
ฉันชื่อพกาจ้า เป็นตัวละครที่ถูกขีดเขียนขึ้นมาเพื่อเราโดยเฉพาะ
ความลับ
พูดถึงแม่พกาปุ๊บ ภาพในหัวเป็นแพทณปภา
ผิงก็จะเป็นคนที่แบบน่ารัก แต่เขาสู้ชีวิตแอบบูนิดนึง ก็อาจจะมีอุปกรณ์ต่อสู้ใดๆ
รับบทพระสมิงครับผมด้วยหน้าที่แล้วก็ยศถาบรรดาศักดิ์ของเขาแล้วเนี่ยทำให้ตัวพระสมิงค่อนข้างจริงจังเป็นครั้งแรกที่เล่นพีเรียดเกรงกิเดสเลยครับผมจริงๆเรามีคิวนัดเวิร์กช็อปกันจะมีเตรียมตัวคุยกับพี่วิทย์ครับผมแล้วก็พี่วิทย์ให้การบ้านมาเรียบร้อยครับ